สวัสดีค่ะ เข้าครัวคือเก่าค่ะพบพ้อกับยายอ้วนคือเก่าเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังกินมาเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะ เอา หมูเฮาซื้อมาเมื่อวานจ้ะพี่น้องกระดูกขาหมูเพิ่นสับไปพร้อมแล้วเฮาแช่น้ำก่อนเพราะว่าแช่ฟรีซไว้ นี่ก็จะมีข่าตะไคร้ มีบักพริก เคี่ยๆเอามาเริ่มทำการเลยค่ะ ซอยเครื่องก่อนจ้ะ ซอยเครื่องเครื่องต้มเฮาก่อน เครื่องต้มยำเฮา ข่าเฮาใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง ข่าก็บ่อ่อนปานใดพี่น้องข่าแก่จักหน่อยอยู่ ฮ้อน ฮ้อนแต่เช้าแต่เช้ามื้อนี้พี่น้องฮ้อนแต่เช้าคัก บางเทื่อเฮาเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ได้ลงพร้อมเด้พี่น้องเฮาก็อัดไว้ เวลาเฮาว่างเฮาก็จั่งไปลงเนาะ อืม ทุบพริกใส่นำพี่น้องมันจั่งแซ่บ ทุบพริกใส่นำ เนี่ย พอแล้วมันสิเผ็ดคักสิบ่แซ่บ อุ้ย ไปข้างกันพี่น้อง ไปข้างหม้อเนาะ น้ำไปตักไฟกันพี่น้อง แล้วก็เคี่ยวๆเนาะพี่น้องเคี่ยวๆให้มันแดงองตรงโลด มันจั่งแซ่บต้มยำ ต้มแซ่บกระดูกหมูต้มแซ่บขาหมูว่าจั่งซี้ซะ ก็สิแม่นขาหมูล่ะเนาะขาหมูล่ะจ้ะเพิ่นสิว่าเดี๋ยวเอ้าบักเคี่ยวๆเขาก็มี ซี่หมากหนึ่งบัดนี้มันเน่า มันเละหมดแล้ว ซอยก่อนนะคะ ความสมก็จะบ่ได้ปานใดดอกพี่น้องอันนี้ได้สีสันแน่ จ้ะ ไปเฮาไปลงหม้อกัน ลงหม้อกันเลยสมุนไพรเฮา ลงหม้อไปเลยค่ะหม้อเดือดแล้วจ้าหม้อเดือดแล้วเราก็จะใส่ หมูขาหมูเฮาลงไปเลยจ้ะพี่น้อง ใส่ขาหมูเฮาลงไปเลย จ้ะต้มไปนี่แล้วจ้ะพี่น้อง ต้มไปนี่ละ อ้าพี่น้องฟดดวงดวงอยู่ น้ำก็บกแล้วบาน อืมบกแล้วเปียแล้วล่ะบาดที่นี่เอ้าหม้อข่อยก็แล่นเนาะ คนก็บ่ได้ เปียแล้วเปียแล้ว ชิมกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดโซโลอยู่พี่น้องก็ลืมใส่เครื่องปรุง เฮาก็เพิ่มน้ำนะพี่น้องเพิ่มน้ำอีกจักหน้อยแล้วเฮาก็ปรุงรสอีกวางหั่นก็ทันได้ปรุงรส ลืมเนาะลืมจะได้ไปหาซิมเนาะได้ของทันได้ปรุงหยัง จ้าต้มไปอีกจักหน้อยบ่โดนจ้าบัดนี้ มันก็สิเปื่อยนะจ้ะน้ำก็สิพอดี เฮาก็จั่งสิมาปรุงโรยด้วยผักหอมผักหยังเนาะจ้ะเนาะเอาต้มไปอีกจักหน้อยก่อนจ้ะพี่น้อง ต้มยำนี่เฮากระดูกขาหมูนี่เฮาต้องใช้เวลาอยู่เดะพี่น้องอืมมันจั่งสิเปื่อยมันจั่งแซ่บเนาะจ้ะ เอาบัดนี้เฮาจั่งมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งมันก็สิเปื่อยแล้วล่ะจ้ะพี่น้องสุกแล้วพี่น้องได้ที่ละบาดฟดดวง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 พี่น้อง ซิมก่อนนะบาดนี้ อืมแซ่บแล้ว โรยต้นหอมลงหมดพี่น้อง ปิดแก๊สจ้าปิดแก๊สปิดแก๊ส แซ่บแล้วจ้าพี่น้อง ผักขามข่อยตักออกก่อน มันเย็นมากสิสมกว่าเก่าขามออก แซ่บแล้วพี่น้องต้มแซ่บกระดูกหมู ต้มแซ่บขาหมูซะดอก มามาจ้ากินข้าวนำยายอ้วนเด้อจ้าเมนู วันนี้จ้าต้มแซ่บขาหมู พี่น้อง ก่อน มาเด้อจ้าเด้อแซ่บแซ่บนำกันค่ะ ต้มแบบบานๆเฮานี่ล่ะพี่น้อง แซ่บขนาดจ้ะมาซดน้ำโกโก้นำกันจ้า จ้าพี่น้องคลิปนี้ฝากเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายอ้วนมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะคลิปนี้ฝากเอาไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ